สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าน้องเพลงไปมอบช่อดอกไม้ให้กับใครนะคะ ซึ่งท่านผู้นี้นะคะ เป็นผู้ที่มีพระคุณกับน้องเพลงอีกบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าไม่มีท่านก็อาจจะไม่มีน้องเพลงในวันนี้ก็ได้นะคะ เราไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าบุคคลท่านนั้นคือใครนะคะ น้องเพลงทั้งรักและเคารพมากเลยนะคะ เราตามไปชมกันเลยค่ะ
กระเช้าให้นะครับผมครูบิ๊กภูมารินทร์เนื่องในการโอกาสที่อยากขอบคุณนะครับผมที่ได้เขียนผลงานให้แสงทองฟินแลนด์นะครับผมในฤดูกาลนี้ก็ถือว่า
เดี๋ยวค่ะ คุณนายนายอำเภอเพิ่นจะมามอบรางวัลให้น้องซี่แกมค่ะ
โอเคนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ เออเป็นแต่สะอ่อนเนาะได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ คุณน่ะเอาดมเอาแม่ดมเอาให้กินหำลูกไส้กว่าเด้อเออเอาทายลูกน้ำคุณนายเพิ่นซะก่อนลูกน้ำมีแม่เขาซะก่อนเอาค่ะเก่งหลายผลักดันสนับสนุนลูกหลานวัยรุ่นเยาวชนรุ่นใหม่ ผู้มีความสามารถอนาคตของชาติเฮาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกเต้าบริเดามาพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาหาอาจารย์พี่เสื้อกันลูกมานี่ <laughs> เป็นยังไงเนี่ยโอเคมาเนี่ยพูดเนาะมาลูกมาขึ้นมาหาอาจารย์สักบ้านมาที่นี่อาจารย์เราสิเห็นเมื่อพักผ่อนเราเองบ่สำบาย
ครับผม และในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมในนามของฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกมอบกระเช้าให้คุณครูครับขอบพระคุณมากสำหรับ
<laughs> ลูกนะ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ทุกความเมตตาให้กับโตเกียวมิวสิกและแสงทองฟินแลนด์ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็นี่เลยนะคะป่ะหามองน้ำกันลูกเป็นดอกไม้นะคะสวยๆช่อดอกไม้จากบ้านฮักน้องเพลงพิมลดา
อันนี้จาก บ้านน้องเพลงมอบให้ครูบิ๊กภูมารินทร์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับแสงทองฟินแลนด์ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องขอบคุณแรง support ทุกแรง support ที่ support แสงทองฟินแลนด์ support โตเกียวมิวสิกพี่น้อง ยืนอยู่นี่เนี่ยบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลซ้ำพี่ซ้ำน้องบิ๊กกับมาอยู่บิ๊กกับอาศัยเพิ่น อาศัยเพิ่นย้อนว่าถ้า ไม่มีนักร้องไม่มีนายห้างบิ๊กกับบ่ได้ผลิตผลงาน
ค่ะ
ให้ ทุกพ่อแม่พี่น้องได้ฟังกันฝากในเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องฝากลูกชาย ลูกสาว ลูกชายลูกสาวให้พ่อแม่พี่น้องสนับสนุนเพลงต่อไปทารุ่นกันว่าเพลงต่อไปสิเป็นเพลงหยัง
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณแม่แพรวขอบคุณพี่ชายขอบคุณพี่มิกที่ให้โอกาสได้มายืนบนเวทีอันทรงเกียรตินี้เพื่อนา
ขอบคุณค่ะ
บอเชิญสังกัดสีมาค่ะ
เออ เรื่องหนามันต้องใส่ชุดนี้เด้อใส่ชุดฟอนมาเสือมันหวาน
ใส่สุดเพชรพุดดี
ชุดเพชร
สุดนี้เราคือเด้
คืออย่าง
คือแม่นางสิริพรอภัยโพ
เจ็บใจแทบพังจะเฮ็ดหยังบ่ได้แม่นรถชุดนี้รถ
ท่านผู้นั้นก็คืออาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นะคะ ซึ่งเป็นนักแต่งเพลงมือทองเลยนะคะ ตอนนี้นะคะท่านแต่งเพลงได้ไพเราะมากเลยนะคะ ดังติดอันดับชาร์ตหลายเพลงแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอยกอดภูยอดรวยนะคะ ของน้องบิ๋วจิตรชริยานะคะ แล้วก็หอยใจบั้งไฟแสนนะคะ ของน้องเพลงพิมรดาของเราเองนะคะ แล้วก็หลากหลายเพลงมากเลยนะคะ ที่ท่านแต่งให้นะคะ และท่านเองก็มีความผูกพันกับแสงทองฟินแลนด์นะคะ เป็นมิตรสหายที่ดีต่อกันนะคะ ระหว่างพ่อบิ๊กกับแม่แพรวพราวนะคะ ก็เลยแต่งเพลงให้หลากหลายเพลงมากเลยนะคะ เป็นนักเขียนเพลงแต่งเพลงฝีมือทองเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอขอบพระคุณนะคะ คลิปดีๆจากน้องเพลงพิมพ์ลำดานะคะ แล้วก็ภาพสวยๆจาก เฟซบุ๊กของอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ